เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ในช่วงที่ผมต้องเดินทางมาทำธุระที่จังหวัดขอนแก่น การเดินทางครั้งนั้นเป็นการมาประชุมอบรมที่กินเวลาค่อนข้างนาน และด้วยความที่งานยุ่งมาก ผมจึงไม่มีโอกาสได้จองที่พักล่วงหน้าเลยแม้แต่น้อย เมื่อการประชุมในวันนั้นจบลงผมขับรถออกจากตัวเมือง ตั้งแต่ฟ้าเริ่มมืดตั้งใจจะหาโรงแรมหรือห้องเช่ารายวันเพื่อพักผ่อน แต่ไม่ว่าจะขับไปตามถนนเส้นหลักหรือซอกซอนเข้าไปตามซอยเล็กๆสถานการณ์ก็เหมือนกันหมด เต็ม ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมใหญ่โรงแรมเล็ก หรือแม้แต่ห้องเช่ารายวันเล็กๆ ก็มีป้ายแจ้งว่าไม่มีห้องว่างเลยอาจเป็นเพราะช่วงนั้นมีกิจกรรมหรืองานเทศกาลบางอย่างในตัวเมืองขอนแก่น เวลาล่วงเลยไปจนเกือบ 5 ทุ่มครึ่งความเหนื่อยล้าจากการขับรถและจากการประชุมเริ่มกัดกินผมอย่างหนักจนเริ่มรู้สึกท้อแท้และยอมแพ้ทันใดนั้น เองสายตาผมก็ไปปะทะกับป้ายไฟสลัวๆของโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมบึงดูภายนอกเป็นอาคารเก่าๆ2ชั้นที่ไม่ได้ใหญ่โตหรูหราเหมือนโรงแรมอื่นๆที่ผมผ่านมา เอาวะยังไงก็ต้องลองดูสักตั้ง ผมคิดในใจแล้วขับรถเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าโรงแรม ผมเดินเข้าไปที่บริเวณเคาน์เตอร์ต้อนรับบรรยากาศเงียบสงัดมีเพียงหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เก่าๆส่องแสงสลัวๆและมีผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางดูเป็นเจ้าของโรงแรมอายุประมาณ50กว่าๆกำลังก้มหน้าทำบัญชีอยู่ ขอโทษนะครับที่นี่มีห้องว่างให้พักสักคืนไหมครับ ผมถามไปด้วยน้ำเสียงที่แสดงความเหนื่อยล้าอย่างเต็มที่ เธอลุกขึ้นมองผมด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นักไม่มีค่าเต็มหมดแล้ว คำตอบนั้นทำให้ผมใจเสียอย่างหนักเพราะนี่คือความหวังสุดท้ายแล้วจริงๆ โทษผมขับรถหามาทั่วขอนแก่นแล้วครับพี่ถ้าห้องเล็กๆหรือห้องพักชั่วคราวก็ได้นะครับผมพยายามอ้อนวอน ในจังหวะที่ผมกำลังจะหันหลังเดินจากไปเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากทางด้านหลังของเคาน์เตอร์เป็นเสียงของผู้หญิงอีกคนในชุดแม่บ้านท่าทางดูใจดีกว่าเจ้าของโรงแรม อ้าวคุณนายคะห้องหน้ามันก็พอมีว่างอยู่นะคะ บทสนทนาที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทำให้ผมรู้สึกเอะใจอย่างรุนแรงเจ้าของโรงแรมหันไปมองแม่บ้านด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลังเลและความหมายบางอย่างที่ผมอ่านไม่ออก ห้องนั้นน่าเหรอป้าแม้นจะพอได้เหรอเจ้าของโรงแรมถามด้วยเสียงกระซิบกึ่งถามกึ่งห้าม ป้าแม่บ้านพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเหลือบตามามองผม น่าจะได้อยู่มั้งคะลูกค้าเป็นผู้ชายคงไม่เป็นไรหรอก ประโยคสุดท้ายนั่นเองที่ทำให้ความเหนื่อยล้าของผมถูกแทนที่ด้วยความสงสัย คงไม่เป็นไรหมายความว่าอะไร ห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ในนาทีนั้น ร่างกายที่อ่อนล้าต้องการที่พักอย่างหนักหน่วงทำให้ผมตัดสินใจตัดความสงสัยทิ้งไป ได้ครับ ห้องไหนก็ได้ครับ ผมพักที่นี่ครับผมรีบตอบตกลงทันที ผมจ่ายค่าห้องเสร็จป้าแม่บ้านก็ยื่นกุญแจเก่าๆให้แล้ว รีบผายมือให้ผมเดินตามขึ้นไปห้องพักของผมอยู่บนชั้นสองเมื่อมาถึงหน้าห้องป้าแม่บ้าน ก็ส่งกุญแจให้ผมไขเองแล้ว รีบหันหลังเดินลงบันไดไปอย่างรวดเร็วผิดปกติเหมือนกลัวว่าตัวเองจะโดนอะไรบางอย่าง ป้าแกคงรีบไปพักผ่อนแหละมั้ง ผมคิดอย่างพยายามหาเหตุผล ผมไขกุญแจและผลักประตูห้องเข้าไป ฟึบ ทันทีที่ประตูเปิดกลิ่นบางอย่างก็พุ่งเข้าปะทะใบหน้าผมอย่างรุนแรงมันเป็นกลิ่นที่เหม็นอับชื้นผสมกับกลิ่นที่คล้ายกับสัตว์เน่าตายเป็นกลิ่นเหมือนมีจิ้งจกหรืองูตายอยู่ในห้องอย่างนั้นเลย ผมไอแล้วเอามือปัดจมูกพยายามเดินเข้าไปในห้องแล้ว เปิดไฟให้สว่างที่สุด ห้องพักเป็นห้องเก่าๆที่มีเครื่องปรับอากาศแบบโบราณ คงจะเป็นแค่กลิ่นอับของห้องเก่าๆ หรืออาจมีอะไรตายจริงๆก็ได้ ผมปลอบใจตัวเอง เพราะมันดึกมากแล้ว และผมไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าของโรงแรมอีกแล้ว ผมตัดสินใจว่าจะรีบอาบน้ำแล้วเข้านอนทันที ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำ แต่ทันทีที่เงยหน้าขึ้นมองมุมผนังห้องน้ำ ทุกความเหนื่อยล้าก็หายไปสิ้น เหลือไว้แต่ความตื่นตระหนก ที่มุมผนังห้องน้ำด้านบนทั้งสี่ทิศมีสายสิญจน์สีขาวเส้นเล็กๆ ถูกโยงพันไว้และยึดด้วย ตะปูเล็กๆ ตอกติดกับผนังห้องน้ำอย่างแน่นหนา ห้องน้ำที่ที่เขาถือว่าเป็นที่ต่ำที่สุด ทำไมถึงต้องมีการทำพิธีอะไรแบบนี้ ผมปีนขึ้นไปยืนบนชักโครกเพื่อดูให้ชัดเจนอีกครั้งใช่แล้ว มันคือสายสิญจน์ ความสงสัยเปลี่ยนเป็นความหวาดระแวงอย่างรวดเร็ว ผมรีบเดินออกมาจากห้องน้ำ และสายตาก็เหลือบไปเห็นร่องรอยบางอย่างที่ผนังหน้าห้องน้ำ บริเวณผนังใกล้ประตูห้องน้ำมีรอยที่ถูกแกะอะไรบางอย่างออกไปอย่างชัดเจน เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง รอยนั้นยังใหม่ พอที่จะเห็นความแตกต่างของสีผนังได้อย่างชัดเจน ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปสายสิญจน์ในห้องน้ำและรอยแกะปริศนาที่ผนังทันทีแล้ว รีบส่งไปให้พี่ชายในไลน์ซึ่งเป็นคนที่พอจะมีความรู้เรื่องลี้ลับอยู่บ้าง ไม่นานนักพี่ชายก็ตอบกลับมาด้วยข้อความที่ทำให้ผมตัวเย็นว่า ไอ้เอก รอยแกะนั่นมันน่าจะเป็นอย่างที่เขาเพิ่งเอาออกไปแล้ว ยิ่งมีสายสิญจน์ตอกล้อมสี่มุมห้องน้ำแบบนั้น มันมีเหตุไม่ดีแน่ ระวังตัวให้ดีนะ ห้องน้ำเขาไม่ทำแบบนี้กัน อาจจะมีคนเสียชีวิตในห้องน้ำห้องนี้หรือไม่ก็มีบางอย่างที่ถูกกักไว้ ข้อความของพี่ชายยืนยันความรู้สึกที่ผมสัมผัสได้มาตั้งแต่แรก แต่เวลาตอนนั้นมันดึกเกินเที่ยงคืนไปแล้ว และผมก็ไม่มีแรงที่จะเก็บข้าวของแล้วขับรถออกไปหาที่พักแห่งใหม่ ผมตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องนอนที่นี่ให้ผ่านคืนนี้ไปให้ได้ ผมไม่กล้าอาบน้ำผมทำได้แค่ล้างหน้า และแปรงฟันอย่างรวดเร็วแล้วกลับออกมาที่เตียง คืนนั้นผมต้องเปิดไฟหลักในห้องนอนไว้ทั้งคืนความเหนื่อยล้า ไม่สามารถเอาชนะความหวาดระแวงได้กลิ่นเหม็นอับชื้น และกลิ่นประหลาดก็ยังคงวงเวียนอยู่ในห้องทำให้ผมต้องพลิกตัวไปมาอยู่ตลอดเวลา แม้จะไม่ได้เจออะไรที่เป็นรูปร่าง แต่บรรยากาศของห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่น ไม่พึงประสงค์สายสิญจน์ที่ตอกไว้และรอยแกะปริศนาก็ทำให้ผมข่มตาไม่ลงเลยแทบจะทั้งคืน จนกระทั่งเช้าตรู่ผมถึงสามารถหลับไปได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงเมื่อตื่นขึ้นมาร่างกายของผมรู้สึกหนักอึ้งไม่สดชื่นเลยแม้แต่น้อยมันเป็นคืนพักผ่อนที่แย่ที่สุดในชีวิต ผมรีบเก็บกระเป๋าเช็คเอาท์ออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ได้สอบถามอะไรเจ้าของโรงแรมอีกเลย เพราะไม่อยากรับรู้ความจริงที่อาจจะทำให้ผมขนหัวลุกไปมากกว่านี้ แต่เรื่องราวของห้องว่างพิเศษที่โรงแรมริมบึงขอนแก่น ก็ยังคงเป็นปริศนาและฝังอยู่ในความทรงจำของผมจนถึงทุกวันนี้